มีความหมายกว่านั้นมากหลายพันเท่า แทนความรักความห่วงจากใจเรา แทนความเศร้าความห่วงความห่วงใย คนแปลกหน้ามาที่นี่หลายวันก่อน รับคำสอนรับสนุกรับทุกถ้วน ใครยินดียินร้ายใจประมวล เอาแต่ส่วนที่ดีไว้ อภัยกัน มาบัดนี้ คนคุณหน้าจะลาลับ วันใดกลับมิอาจจะฆ่าฟัน เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน แต่บัดนี้ถึงวันต้องจากลา หากพวกเราได้ดี ดีใจด้วย เอาใจช่วยไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน จะรักศิษย์ทุกคน ล้นหัวใจ ขอเพียงใครสักคนหนึ่ง คิดถึงคุณ งานเลี้ยงทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ล่วงเกินในฐานะที่เราเป็นผู้น้อยก็ดี ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ก็ดี วันนี้อย่างที่ครูปกครองได้บอก หัวโขนได้ถูกถอดลงแล้ว ต่อไปนี้เรามีแค่คำว่าพี่ และคำว่าน้อง เพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน
ครับผม ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
เดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก แต่เพียงข้ามวัน ก็สว่างสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอเตรียมตัวไว้
ดีด้วยครับ ครับ
ก็มี
เจอครับ
แม้ห่างกันเท่าไรไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบ
ดีด้วยครับแล้วเจอกันครับครับ เช่นกันครับครับ ครับผม ดีด้วยครับครับผม ครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ แล้วเจอกันครับ ครับ ดีครับยินดีด้วยครับไว้มีโอกาสเจอกันครับ ครับผมได้
บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เธอจะเพียง
แล้วเจอกันครับ
แต่ใจไม่
สวัสดีครับ
ลา
ไว้มีโอกาสเจอครับ
ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน เฮ้ยจบแล้ว เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่น